ทุกคนเรากำลังจะออกจาก 105 hostel ทุกคน hostel หรูน่ารักนะฮะนี่ให้ดูห้องบรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวเราจะไปติดมันแล้วฮะติดมัน Thonglor ทุกคนจ๋า นี่ฮะเราไปกันเลยทุกคนจ๋าเราจะได้กลับมาพักผ่อนย่อยนะฮะไปกัน 0.5 ไมล์จากนี้นะฮะ นี่ฮะทุกคน hostel นะสบายๆเข้าออกได้มีคีย์การ์ดนะครับ ไปเราจะออกจากนี้ไป 0.5 ไมล์นะฮะเดินไป ติดมัน Thonglor ฮะทุกคน นี่คือบรรยากาศ hostel ที่น่ารักมีความเป็นส่วนตัวมากบริการดีมากนะฮะ นี่จ้าเราเดินออกมาเลยทุกคนจ้า นะฮะประมาณครึ่งกิโลฮะนี่ออกมาปั๊บเจอสุขุมวิท55ก็คือซอย Thonglor เลยไปยูดนะฮะแต่เราเลี้ยวซ้ายเราจะเจอร้านนะครับโชกุปังจำได้ไหมนี่ฮะโชกุปัง ร้านขนมปัง ที่เลิศที่สุดนะฮะอยู่ที่ Thonglor นี่ฮะ นี่ฮะ ร้านเขาปิดแล้วฮะปิดไวนะโชกุปังปิด 5:30 จ้ะทุกคน นี่จ้าขนมปังชั้นเลิศนะฮะจากญี่ปุ่น ทีนี้ติดมันเราเดินไปอีกทุกคน นี่ครับทุกคน Thonglor นะฮะนี่ฮะหน้าตาแบบนี้ฝนจะตกไหมทุกคน บรรยากาศนะครับออกจาก105 hostel นี่คือ3แยก4แยก Thonglor รถไฟฟ้านะครับเราต้องไปเส้น ย้อนลงไปนะฮะ อีกประมาณ 0.4 ไมล์ให้เลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้เลยทุกคน
เลี้ยวขวาที่แยก Thonglor ไปยังถนนหมายเลข 3
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ไปพระโขนงเอกมัยจำได้ไหมครับที่เมเจอร์เอกมัยแต่เราเลี้ยวขวาไปทางนี้เลยฮะ ไปจ้าเราข้ามถนนแล้วนะทุกคน นะฮะเราอยู่ซอยตรงนี้55ถูกไหม เราจะข้ามไปซอย36ค่ะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ติดมันจะอยู่ฝั่งโน้นทุกคนเยื้องๆกันเลยนะครับ นี่ฮะรถเมล์เต็มๆเลยทุกคนหาดูยากนะครับรถเมล์ในซอย Thonglor ดั้งเดิมของแท้ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้นะฮะสถานีรถไฟ Thonglor ข้ามไปฝั่งโน้น ง่ายดายมากเลยมา Thonglor สะดวกสบายทุกคน อย่าลืมนะครับวันนี้วันแรกจะมีงานวัดตรงแถว Terminal 21 ตรงอโศกเดี๋ยวไปดีกว่ากิน หมูกระทะติดมันเสร็จอาจจะไปเก็บบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนนะคะเป็นบรรยากาศงานวัดมีคอนเสิร์ต มีละครลิง มีไรออนมาร้องเพลงด้วยไมค์ติดหนี้ไมค์ทองคำอะไรของเขาอะนะครับ ไป เราข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งเลขคู่สุขุมวิท จะเห็นว่า Thonglor เนี่ยฮะออกมาตรงนี้เมื่อกี้ สุขุมวิท55คือ Thonglor เห็นเมเจอร์เอกมัยไหมฮะเนี่ยฮะ หลังคาเมเจอร์เอกมัยเนี่ยประมาณ100-200 เมตรเอง เรียกว่า Thonglor กับเอกมัยนี่เป็นสถานีที่แบบใหญ่แต่ว่าอยู่ใกล้กันมากจริงๆเดินได้เลยปั่นจักรยานไปยังได้เลยทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นิดเดียวเองสะพานลอยหน้าก็เป็น เอกมัยเมเจอร์ไปนั่งชิลๆ ตรงแมคโดนัลล์เดี๋ยวนี้ก็ KFC ไม่มีละ มีโรงหนังเหมือนเดิมเราอยู่ฝั่งเลขคู่38จะอยู่เยื้องกับ55 105 hostel อยู่ตรงนี้แล้วก็ร้านชิโคปังก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ เราอยู่38เราหา36ติดมันอยู่ที่ซอย36สุขุมวิททุกคนจำง่ายๆ36ยังแจ๋ว เจอแล้วสุขุมวิท36ทุกคน นี่ทะลุเข้าพระราม4ได้นะครับพระราม4ได้เลยคลองตรงคลองเตย ง่ายดายมาห้าติดมันนั้นไงเห็นเลย นะฮะท่านใครที่ไปพระราม4เนี่ยฮะทะลุตรงนี้ Thonglor ไปพระราม4คลองเตยรู้จักใช่ไหมตรงนั้นน่ะลดมากนะฮะ จะมีอะไรอะไรเด็ดๆเยอะฮะถนนพระราม4คลองเตยไปสวนลุมตรงนั้นนะฮะเนี่ยฮะร้านติดมันอยู่ข้างหน้าทุกคนซอยสุขุมวิท36จ้า นี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะ ติดมัน Thonglor สุขุมวิท36ทุกคนสาขาอื่นเราไม่รู้นะฮะติดมันที่นี่ปังมากดังมากเขาบอกว่าเป็นติดมันที่เลิศที่สุดสาขานี้นะฮะ Thonglor บาร์บีคิวบุฟเฟ่จะไม่ไกลจาก105 hostel ทุกคน500 เมตร500 เมตรทุกคนไปเราเข้ากันไปที่ EP 1ก่อนนะทุกคนจ้าถึงแล้วติดมัน Thonglor ทุกคนทะลุไปนี่ออกพระราม4จ้ะทุกคนจ้า